บริษัท เจ เจ เว เจ เว เจ เว เจเว
นี่ทุกคนมีหม่องกอกดื่มน้ำเนาะดูใน
นี่คือสินค้าส่งออกของประเทศไทยเนาะมีทั้งทุเรียน เอ่ออิหยังก็
สมใจแล้วค่ะพี่ๆเนาะอันบ่นึกว่าสิมีโอกาสได้มาคนเฮานี่การที่ได้มาเฮ็ดอิหยังอันที่เจ้าของอยากมาเฮ็ดก็
สาวลาวเพิ่นมาเบิ่งสนามบินครั้งแรก นี่เนาะ อืม เที่ยวบินขาออก เป็นอะไรเนาะ ฮะ
หือ
ตื่นเต้นบ่
ก็ตื่นเต้นแต่ว่าคนหลายอีหลี
คนหลาย
เพิ่งเคยมาบ่รู้หม้องใดเป็นหม้องใดเลย
อันนี้คือชั้นชั้นหนึ่งผู้โดยสารขาเข้าเนาะ
แล้วซั้นที่ อั่น
ฮะ
เบิ่งเครื่องบินอยู่ไสซะ
จั่งใด๋ต้องไปหาเบิ่งอีก
ปะ
เราก็บ่รู้กัน อันนี้เราก็มา
ครั้งแรก
ครั้งแรกคือกันเนาะ นี่บรรยาก
มาหยังมาหาเลาะเบิ่ง
มากับสาวลาว เป็นจั่งใดเนาะ มีแต่เบิ่งหาเบิ่งคน อยากเห็นไผที่สุด
เห็นดาราไผก็ได้
อยากเห็นดารา
สบายดีพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศพอๆกันคือเก่าสาวลาวคนเดิมเนาะมื้อนี้สาวลาวอัน <laughs> มากับไผมากับพ่อบ้านเนาะตอนนี้สาวลาวอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเนาะ คือคือว่าที่เคยได้เว้ากันไว้ว่าถ้ามีโอกาสอยากมา อุ้ยบังบัง ถ้ามีโอกาสอยากมาสนามบินสุวรรณภูมิเนาะมาเดินเล่นพอมาแล้ว บ่ฮู้อิหยังเลย
คนหลายแฮง
จักคนหลายแฮงจักทางออกจักทางเข้าเนาะ มื้อนี้บ่ได้พาไปย่างคลองเนาะมื้อนี้อั่นพาเขามาย่างอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิรู้สึกว่ามัน มันเป็นอิหยังที่แปลกใหม่หลายเนาะสำหรับสาวลาวเนาะเพราะว่า เพิ่งเคยมาครั้งแรกไม่เคยมาเลยนะคะ คนหลายหลายแฮงมันคือลำบากอันยากคืออัน บ่คือย่างไปย่างคลองเฮาแท้ คนหลายขนาดเลย ตอนนี้กำลังย่างหายักษ์เนาะ ย่างหายักษ์หายังหาบ่เห็นจักอยู่ชั้นใด
อยากบ่จักชั้นใด
โอเคปะไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน
ผู้ใดผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์ลงบอกได้เด้อว่าอยู่ชั้นใด
ผู้ใดฮู้ก็อัน ช่วยคอมเมนต์บอกหนูหน่อยนะคะ ว่ายักษ์อยู่ชั้นไหน นี่แหละเนาะ อันอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นยังบ่พอมาหาสำรวจตรวจตาเบิ่งว่า เขาเอิ้นว่าอิหยังหลายคนหลายท่านอาจสิเคยมาเนาะแต่สำหรับข้อย มันอยู่ไทยเฮิงแหละบ่เคยมาจักเทื่อนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาเห็นเนาะ ตั้งใจแล้วก็เว้าไว้หลายเทื่อแล้วแหละว่าอยากมาเห็นเนาะ พอมาแล้วเป็นหนักกว่าที่คิด จักหม้องใดเป็นหม้องใดเอาโลด <laughs> <laughs> โอเค เดี๋ยวไปไปเรื่อยๆก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาสิลงไปชั้นไหนก่อนอ้าย ภารกิจตามหายักษ์เอ่อที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะพี่ๆ
เบิ่งเบิ่ง
<laughs> ว่าไปไผจีเสือเนาะ
ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ
เออเดี๋ยวที่ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเด้อเนาะ อันนี้อยู่ชั้นสี่ผู้โดยสารขาออกเนาะ ว้าทุกคน คนยังหลายแทนนี่พ่อปานไปเอาบุญเนาะ ปานเอาบุญมาโฮมกันอยู่นี่คนผู้คนทั่วโลกเนาะ ทั่วโลกนะคะไม่ใช่ว่าไอ้นั่นนะคะ ผู้คนทั่วโลกเนาะ นี่คือสนามบินสุวรรณภูมินะคะสนามบินที่ มีสายการบินเยอะที่สุดในโลกเนาะเที่ยวบินเขาเรียกว่าเที่ยวบิน คนหลายอีหลีทุกคน พี่ๆคนเยอะมาก อันยักษ์ที่อันเขาเจ้าถ่ายรูปน่ะแม่นอันเดียวกันบ่กับอันนั้นน่ะพี่ๆ ที่เห็นอันคือตัวใหญ่กว่านี้เนาะ เดี๋ยวนะคะ ใช่ตัวนี้ไหมคะ หรือว่าบ่แม่นเนาะ เดี๋ยวบินขาออกเนาะ อาจัก สายการบินใดเป็นสายการบินใด อ๋อแต่ว่ามันก็สิมีสลับกันแหละเนาะ ภาษาไทยแหน่ภาษาอังกฤษแหน่ ภาษาอื่นอีกนำ มาศึกษาไว้เนาะเพื่ออนาคตได้ไปเที่ยวเนาะเพื่อ เพื่อในอนาคตถือ ถือรางวัลที่หนึ่งเนาะ ที่ได้ไปเที่ยว อันนี้คือตู้เช็คอินอัตโนมัติเนาะด้วยตนเอง จะมีสายการบินต่างๆเนาะ อันนี้มาศึกษาไว้ก่อน <laughs> ตู้ตู้ตู้จุดเช็คอินนะเด้ด้วยตนเองอืม
อ๋ออันนี้เนาะ
นี่ทุกคนมีหม่องกรอกดื่มน้ำเนาะดูในสนามบิน เดี๋ยวเราจะลองเติมเนาะ
โอ้
อ๋อเข้าไปแล้วน้ำมันไหลเองเลย
<laughs> อัตโนมัติเลยเลย
อัตโนมัติเป็นได้อ้าย
สุดเลย
เย็นบ่เนาะน้ำ
อัตโนมัติเลย น้ำธรรมดา
พอพอ นี่
แม่สุดยอดเลย
บ่ต้องซื้อ
ต้องซื้อนะ
นี่คือสินค้าส่งออกของประเทศไทยเนาะมีทั้งทุเรียน เอ่ออิหยังก็ ขนุนสตรอเบอรี่อบแห้งเนาะ นี่ มังคุดบ่ได้แม่นถูกๆเด้อทุกคน หลายอันหลายแนว ถ้าสมมุติว่าอัน ปลูกแล้วมัน อาจสิขายขายบ่ดีหรืออิหยังเขาเจ้าก็รู้จักแปรรูปเนาะ มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง สินค้าแปรรูปเนี่ย นี่แหละประเทศไทย
เห็นแล้วเห็นยักษ์แล้ว แทนแทนแทนนี่ พ้อแล้ว แม่นเนาะเฮาเบิ่งในอันอัน ที่เฮาเห็นหาจนพ้อ <laughs> หาจนเจอนะคะพี่ๆ ยักษ์สิบสองตน นี่ แต่ละตนก็จะมีชื่อเป็นของตัวเองนะคะ นี่ชื่อยักษ์ว่ามายาลา โน่นเนาะยักษ์ เลี่ยงไปพูดเนาะ เจอยักษ์แล้วนะคะพี่ๆตอนนั้นเราเดินมาเราไม่เห็นเนาะ ตอนนี้เห็นแล้วค่ะนี่ เอ้ทุกคนเฮามาหาพอเลยเนาะ หลังๆวันนี้เฮาก็จะขึ้นนี่ขึ้นไปเบิ่งเครื่องบินเนาะ ไป อยู่ตรงนี้ก็ยังมียักษ์นะนับไป ยักษ์สิเลี้ยงมาแต่ทางนั้นเนาะ เราหายักษ์เจอแล้วนะคะแล้วก็จะเจอ นี่ชื่อ อันนี้อินทชิต
ยังก็คือ
อินทชิต
คือ
แต่ละชื่อก็สิมีประวัติหรืออีหยังของเพิ่นเนาะ
เออ
อันนี้สุริยภาพ สมใจแหละค่ะพี่ๆเนาะอันบ่นึกว่าสิมีโอกาสได้มาคนเฮานี่การที่ได้มาเฮ็ดอิหยังอัน ที่เจ้าของอยากมาเฮ็ดก็ บ่แม่นของง่ายเนาะได้มาแล้วก็รู้สึกดีเนาะ ครั้งแรกที่ได้มาเห็นสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ได้มาแล้วเด้อพี่ๆ <laughs> ทุลักทุเลเนาะ บัดนี้เฮาสิ ขึ้นไปอัน เบิ่งเครื่องบินเนาะบัดนี้เนาะ สิมีหลายบ่ไปไปเบิ่งนำกันเลยทุกคนตามสาวลาวไปเบิ่งเลยตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเนาะ ไปอ้ายพ่อบ้านไป
ละ
ไป
ไปขึ้นนั่นเทิง
ไปกับอ้ายพ่อบ้านพากินพาล้อเฮานี่แหละเนาะ บริการสายการบินแล้วก็ไปดูเครื่องบินนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลย ไป นะคะ สมใจ <laughs> ได้มาเห็นสมใจเนาะ นี่นะคะตามป้ายไปเลยนะคะตามป้ายนี่ค่ะป้าย นี่
เรียกอยู่ทางนี้
เดินไปเนาะ สิไปสิ้นสุดอยู่หม่องใดเนาะ
ไปเบิ่ง
<laughs>
นี่ เนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยอยู่บน
เคาน์เตอร์เช็คอินหลายเนาะ
เออ บรรยากาศในสนามบิน
คนหลายแฮงเนาะ พูนพูน ไปทางนั้นอีกยาวเลย ฮอดแล้วทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวหันกล้องกล้องหลังให้เบิ่งเนาะอืม ก็สิมีหลายสายการบิน ก็มีหลายคนเนาะมานั่งเบิ่งเนาะ ชุดลูกหูลูกตา อันนั้นกำลังจะขึ้น นั่นอันนั้นกำลังลากออกไปแล้วเนาะ มีลำหนึ่งกำลังวิ่งออกไป คันน้อยๆนั่นปูน คือสีฟ้าๆแท้น้อยๆนี่บ่แม่นอัน บ่แม่นอันเครื่องบินอันบ้านข่อยบ่ทุกคนอันลำน้อยๆนี่ โอ้ เอออันนั้นเครื่อง กำลังถอยหลังออกจากเกตด้วยการมีรถดันออกเนาะ ของประเทศใดน้อนะ อ่านภาษาอังกฤษบ่ได้ อันนั้นการบินไทยเนาะ กำลังไปแล้วก็อัน เจ้าของประเทศอย่างนะแล้วก็อีมีอีกลำหนึ่งกำลังสิลงเนาะแต่มองบ่เห็น สมใจแล้วทุกคนเอ้ยอยากมาเบิ่งก็ได้เห็นแล้วเนาะมีโอกาสได้มาแล้วมื้อนี้ วันหยุดหนึ่งวันนะคะ อุ้ยตามหลังกันออกมาเรื่อยๆเลยนะ คันนั้นลงไอ้ลำนั่นลงแต่พื้นแล้วเนาะ อู้นั่นน่ะลงแล้วลงแล้ว อ่าควันตรวจ จงใช้เบรกบ่ ลงแล้ว ลงเกตนู้นแล้วก็อันนี้ตามหลังกันออกไปแล้วนะคะ ลงมาแล้วลำนั้นอ่ะ เอาไปแล้วไปแล้ว ยกแล้วขึ้นแล้วลำนู้นขึ้นแล้ว ลำนั้นกำลังตามหลังไป ผู้ที่ควบคุมนี่เก่งเลยเนาะ ที่หากระลงวางวางได้นี่บ่ สิมาให้ผู้โดยสารออกบ่หรือว่าจังได กำลังเข้าเกตแต่บ่ฮู้ว่า สิให้ผู้โดยสารออก หรือสิให้ผู้โดยสารขึ้น งวงช้าง หลายเนาะจัก สายการบินใดนี่ โอเคเนาะพี่ๆเพื่อนๆนี่ก็คืออันภารกิจอัน มาเบิงสนามบินสุวรรณภูมิครั้งแรกมาเบิงเครื่องบินว่าหายากเนาะตอนนี้เจอเรียบร้อยแล้วนะคะ สนามบินใหญ่มาก วันหยุดหนึ่งวันของชาวลาวเนาะโอเคเนาะอันเรียบร้อยเฮาได้มาเห็นอันสนามบินสุวรรณภูมิได้เห็นยักษ์เนาะ รายการสิได้ขอตัวกลับแล้วนะคะพี่ๆครั้งแรกมาสนามบินสุวรรณภูมิมาดูเครื่องบิน ได้มาเห็นยักษ์ <laughs> สมใจอย่างมากแล้วเนาะบ่ได้อัน ว่าว่าอย่างมากอย่างมากแต่เหิงกะโอเคเนาะพี่ๆบ่มีหยังหลายสำหรับคลิปนี้กะสิจบเพียงเท่านี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์และติดตามให้สาวลาวแหน่เด้อสำหรับ
<laughs> โอเคเนาะพี่น้องออกมาแล้วย่างบัดนี้สิออกหารถกลับก็ต้องไปซื้อแล้วเนาะนั่งแท็กซี่เราก็ต้องไปซื้อ ตั๋วก่อนได้มีช่องให้ซื้อ อันนี้เราสิลองไปเราสิไปขี่รถไฟฟ้าเนาะ โอเคเนาะพี่น้องครับคัน
ไหนๆก็มาแล้วไปไปศึกษา
เออไปไปศึกษา ซื้อตั๋ว
เป็นสิบ
โอ้ ไปได้เลย
ไม่ใช่ถุงกางเกงจะหันร้ายได้เนี่ย
นี่แหละนี่ ออกมาแล้วเนาะ
แตะบอก
เออแตะ
เอาแท้ๆเด้อบ่ค่อยได้เคยขึ้นปานใด บ่ค่อยฮู้
ด้านล่างนะครับ
ไปทุกสถานีนี่เนาะ เอาออกมา แม่นบ่เว้ย อ๋อต้องลงมาอีกชั้นหนึ่งเลยเหรอ เออนี่บัดนี้เนาะเราก็ เดินทางกลับออกจากสนามบิน <laughs> เฮ้ย ไปนั่ง
เจ้าพาเฮามาจุผจญภัย
ฮะ
พาเฮามาผจญภัย
เออพามาผจญภัยอีก เอาไปนั่งแท็กซี่ก็เท่าใดยอดคนหนึ่งก็ ห้าสิบบาทเนาะมันความแตกต่างกัน สุวรรณภูมิลาดกระบังสิบห้าบาทพอสิไปลง สถานีลาดกระบัง ออกจากสนามบินสุวรรณภูมิเนาะสิบห้าบาท สิบห้าบาทถ้าเป็นแท็กซี่ กดทีเดียวก็ห้าสิบบาทแล้วแม่นบ่อืมเนาะ เราคิดว่าอันนี้น่าสิประหยัดกว่า เป็นทางเลือก
เพราะว่าเราบ่ได้มีหยังเลย
เออ <laughs> น่าสิประหยัดกว่านี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ สบายดีสวัสดีบ๊ายบาย